อันนี้โลเท่าไหร่เอ่ย
เป็นตัวตัวละ10,000
ตัวจักตัวนี่สองตัวบ่ ว่า โอ้ เอียงก็โตนกเอียงก่อนนะ
นกกระปืด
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 อ๋อ นกกระปืดพี่น้อง
มาฝานาเด้อ
อันนี้ตัวเท่าไหร่นี่
20,000
ตัว20,000นกกระปืด
นกอันนี้ใบไว้ไว้กันยังทันเนาะ
หอยโลเท่าไหร่แม่
หอยโล6,000
โล6,000ว่ะ อันนี้โลเท่าไหร่
เอาหนึ่ง โลละ80
โล80อ่ะโอ้เขียดก็มีเลย เขียดโลเท่าไหร่
50
โล50ส้มเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ข่าวโล
น้ำผึ้ง
มัน5,000
น้ำผึ้ง เขียด โลเท่าไหร่เนี่ย โอ้เขียด เขียดเขียว เหรอ
เอาผักขาบ่
งูสิงวะเนี่ย
สิ่งของ
สิงทองอีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว
มาเด็ด
ยังแห้งอยู่เลยยังชีวิตอยู่นะ อันนี้โตเท่าไหร่เนี่ย
35
โต35,000ยังน้อยอยู่พี่น้อง มีชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย น่าจะทึกไซแหละ โอ้นี่
แล้วไปแล้ว
เอียนเนี่ยพี่น้อง อันนี้เอียงเหรอ
ตัวจี้
กุชจี้ว่ะ
จี้ขี้งัวใส่แกงหน่อไม้ทอด
อ๋ออันนี้โลเท่าไหร่แม่
40,000
โล40,000แกงกุชจี้
อันนี้ก็อีกขโมย
โอ้กุชจี้
ได้อันนะ
กุชจี้ในขี้งัวขี้ควายอะไรเนาะ ภาพบรรยากาศตลาดในตอนเช้าพี่น้อง ของกินก็หลายเลย
ปลาติ๊กเนาะ
ปลากด
จัดการ
ปลาดุกนา อันนี้ปลาหน่อไม้สดๆต้มแล้ว
ไม่เด้อ
โอ้หมูจีนูน อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
หายไปดวง
โอ้แมงจีนูนโล130,000
มันบ่ฮอดโล
บ่โลวันนี้
มันหลาย
มันหลายซื่อๆมันบอกแต่มันเบาอ่ะ
หลายซื่อๆมันบ่ได้โลมันเบา
แซ่บ
เอาเบิด
ไข่
เดี๋ยวเลาะมันกันได้อ แมงจีนูนพี่น้อง
แมงที่โดนแซ่บแล้ว
ไฟเอาอ่ะอันนี้ไปก้านเอาอ่ะ
จะไปการ การยุคู
ก้านยูพูเนาะ
ของธรรมชาติ ป้าอย่าง
พี่น้อง
ประมาณนั้น
หอยจี้ก็มีพี่น้อง มีอึ่งกับมีเขียดอ่ะ ปลาช่อน
อันนี้นะอึ้งแม่เมื่อไอ้อันนี้
โอ้ โอ้อึ่งเผาอ่ะ
ตัวผู้และตัวสั้นน้อยๆนี่ตัวผู้นะ
โอ้อึ่ง
อันนี้ตัวผู้ นี่ตัวผู้นี่ นี่
ตัวผู้ตัวนี้น้อยเนาะ
แม่ แล้วข้างมันจะดำตัวผู้นะ
ข้างดับแล้วตัวผู้อ่ะ
นี่
อ๋อตัวแม่เด้
ตัวแม่ข้างขาว
ตัวแม่ข้างขาวมันจะมีไข่ว่ะ
นี่ นี่ตัวแม่นี่นะ
อ๋อ โอ้ตัวแง่ น้องตัวแง่เนี่ย
มีว่า10 โตก็สิเลือกเอาอยู่ดอกมันบ่มี
อ๋ออะไรแง่อะไรแง่ ตัวแง่ โอ้แง่ ไปในแง่ไปในแง่ แหงๆเลยมีชีวิตเนี่ยอันนี้โลเท่าไหร่เอ่ย
เป็นตัวตัวละ10,000
โต10,000ขายเป็นโตเนาะ โต10,000ตัวแง่ ส่วนหลายเขาเฮ็ดอย่างกินก่อน
ก้อยปิ้งใส่ปลาแดก
ก้อยปิ้งใส่กระแดงเนาะ ตัวแง่ กบนา โอ้มีงูเจองูอีกแล้ว โอ้งู งูอะไรพี่น้องโอ้ มันนี่ อันจักตัวนี่สองตัวบ่ ยายยันในสิ่งทองนี่ สิ่งทองพี่น้อง โอ้อันนี้ไม่ตัวอย่างเนี่ยแลนว่ะ
เออบนรถไฟ
โอ้มีแลนด้วย ตัวใหญ่โลเท่าไหร่ก่อน
โล250,000
250,000อันนี้ที่หน้าไป